กรุงเทพมหานคร เสนอรายการ สวัสดีกรุงเทพ
อ้าว สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการสวัสดีกรุงเทพค่ะ ตอนนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่เขตบางรักกับร้านอาหารริมบาทวิถีค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ทำให้กรุงเทพมหานคร ได้รับรางวัลเมืองน่าท่องเที่ยวของโลกมาหลายสมัยแล้วค่ะ ดังนั้นค่ะทางกรุงเทพมหานครจึงได้มีการกำหนดแผนพัฒนาอาหารริมบาทวิถี ให้มีคุณภาพ มีความสะอาดและมีความปลอดภัยกับผู้บริโภคมากขึ้น โดยถ้าเห็นใบรับรองแบบนี้นะคะ มั่นใจได้เลยค่ะว่าร้านอาหารร้านนี้ได้ผ่านการรับรองเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยหลักเกณฑ์การควบคุมสุขลักษณะความปลอดภัยของอาหารนั้น จะมีหน่วยตรวจสอบจากสำนักอนามัย เข้ามาประเมินสุขลักษณะอยู่เสมอ ถ้าผ่านเกณฑ์ที่กำหนดก็จะได้ใบรับรองจากสำนักอนามัย ซึ่งจะมีอายุ 1 ปีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าร้านอาหารร้านนี้ได้ใบรับรองมาได้ยังไงคะ
อ๋อใบแรกนี้ต้องผ่านการอบรมแม่ค้าก่อนค่ะ และใบที่สองนี้ใบทะเบียนการค้านะคะ ต้องต่อทุกปีปีละหนึ่งครั้งค่ะ และใบที่สามนี้ต้องเอาสินค้าไปตรวจก่อน เอาอาหารไปตรวจก่อนค่ะ ตรวจอาหารก่อน ถึงจะได้ใบที่สามมา
ค่ะแล้วก็ร้านนี้นะคะจะได้ใบอนุญาตนะคะในการตั้งแผงขายอาหารริมบาทวิถีค่ะ นี่ค่ะ บริเวณของร้านอาหารบริเวณนี้นะคะ ก็จะต้องตั้งแผงนะคะให้ตรงกับเส้นที่ทางกรุงเทพมหานครได้กำหนดไว้ค่ะ แล้วก็ร้านทุกร้านนะคะจะมีการจัดระเบียบนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องของความสะอาดของอาหารด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าร้านนี้ได้ใบรับรองจากกรุงเทพมหานครได้อย่างไรคะ
ต้องมีผ่านการอบรม แล้วก็มีการตรวจสินค้าอาหาร แล้วก็แต่งตัวสะอาดเรียบร้อย มีหมวก มีผ้ากันเปื้อน มีบัตร แล้วก็มีการใส่รองเท้าหุ้มส้นค่ะ
โอ้โห กว่าจะได้ใบรับรองเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ดังนั้นท่านผู้ชมมั่นใจที่จะซื้อที่จะรับประทานได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
โครงการนี้เขาเรียกว่าโครงการอาหารริมทางสะอาดปลอดภัยมีใบรับรองนะครับ ท่านหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริวัตรท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านเห็นว่าอาหารริมทางหรืออาหารริมบาทวิถีนี่นะครับ เป็นที่ สนใจของชาวต่างชาติด้วย เป็นที่ชาวกรุงเทพมหานครใช้ในการบริโภคกินอยู่เป็นประจำด้วยนะครับ เนื่องจากมีความรวดเร็ว มีความถูก ท่านจึงกำหนดให้อาหารริมบาทวิถีเนี่ยปลอดภัยทุกที่นะครับ ปัจจุบันนี้มีประมาณ 6,000 กว่าแห่ง สำนักอนามัยครับกรุงเทพมหานครเนี่ยดูแลเรื่องความสะอาดนะครับ มาตรฐานความสะอาด มาตรฐานของภาชนะ มาตรฐานของคุณลักษณะของอาหารให้ปลอดมลพิษ ปลอดสารพิษ จึงกำหนดให้มีมาตรฐานอาหารและมีใบรับรองขึ้นนะครับ ปัจจุบันนี้เรายังมีเครือข่ายของผู้ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะอีกคือผู้ค้าเองนี่นะครับ จะตั้งเป็นเครือข่ายขึ้น เพื่อดูแลกันเอง ถ้ามีในเครือข่ายในโซนที่ประกอบอาหารด้วยกันนะครับ มีผิดไปจากเดิมหรือไม่ได้มาตรฐานก็จะมีแจ้งเตือน แล้วก็แจ้งให้ทางสำนักอนามัยก็ดีสำนักงานเขตก็ดีนะครับ ไปลงไปตรวจสอบเพื่อจะได้มีมาตรฐานคุณค่าอาหาร และมีมาตรฐานตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าคุณพี่รู้สึกยังไงบ้างที่ร้านเครื่องดื่มร้านนี้ มีใบรับรองจากกรุงเทพมหานครคะ
ก็ทำให้เรามั่นใจนะว่าเราดื่มมาเครื่องดื่มของเขาแล้วก็สะอาดแล้วก็อร่อยด้วยแล้วราคาก็มิตรภาพ 20 บาทก็ซื้อได้ดื่มกันได้ทุกวันผมดื่มน้ำมะนาวเป็นประจำทุกวันครับ
ก็มีความเชื่อมั่นนะคะในการกล้าซื้อที่จะซื้ออาหารเพราะว่ามันดูแล้วมันสะอาดสะอ้านมันเราไม่รู้ว่าไปที่ไหนเราจะเจอแบบนี้พอได้เห็นป้ายนี้แล้วโอเคร้านนี้ได้มาตรฐานนะคะ
ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานมาแล้วค่ะ ก็คือพึงพอใจอะค่ะ ที่จะซื้อสินค้าในการกินการใช้
อาหารปลอดภัยมีใบรับรอง ประชาชนที่ใช้บริการก็มั่นใจกล้าที่จะซื้อกล้าที่จะรับประทาน และนี่ก็เป็นอีกความสุขของคนเมือง ติดตามรายการสวัสดีกรุงเทพได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร